ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำเมนูอาหารที่ราคาประหยัดกันสักเมนูครับท่านผู้ชมครับสำหรับเมนูนี้ก็คือ ผัดเผ็ดซี่โครงไก่ครับ แต่วันนี้ก็จะผัดเผ็ดกันแบบน้ำขลุกขลิกฮะ แล้วก็ในส่วนผสมครับผมก็จะใส่เครื่องเทศเข้าไปด้วยครับเพิ่มความหอมให้กับผัดเผ็ดของเราครับ สำหรับวัตถุดิบที่เราใช้ครับก็ มีไม่มากครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมีซี่โครงไก่ครับหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็ซื้อมาในในโลตัสครับท่านผู้ชมครับก็ราคาอยู่ที่สิบเก้าบาทครับ แล้วก็พริกแกงเผ็ดครับแล้วก็เป็นผักก็จะมีใบกระเพราครับแล้วก็ใบมะกรูดฉีกฮะแล้วก็มีพริกแดงครับพริกแดงก็จะเพิ่มความหอมให้อ่าให้ได้กลิ่นของพริกสดครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเทศเราก็จะใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใส่ แค่ครึ่งซองครับก็ใส่ไม่หมดครับเพราะว่าถ้าใส่เยอะครับกลิ่นก็จะฉุนไปครับก็ใส่แค่พอหอมครับ ครับก็วัตถุดิบแล้วก็ใช้แค่นี้ครับ ก่อนจะนำไก่ไปผัดเผ็ดครับเราก็นำ ซี่โครงไก่ครับลงไปรวนก่อนครับท่านผู้ชมครับ ก็เพื่อให้ มันไก่ครับออกบ้างบางส่วนครับ ซี่โครงไก่ก็จะมีมันเยอะครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็ซี่โครงไก่แล้วก็สุกบ้างบางส่วนครับแล้วก็ มันเขาก็ออกมาค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้เราก็ตักขึ้นใส่ชามไว้ครับ ผมก็จะละลายพริกแกงกับน้ำเปล่าก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็เทลงไปครับ ครับเติมน้ำตาลลงไปครับหนึ่งช้อนครับ ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนครับ ส่วนเครื่องเทศครับท่านผู้ชมครับเครื่องเทศหนึ่งซองจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าใส่เยอะก็จะฉุนไปครับ ครับ ก็ผัดให้พอหอมก่อนครับ ครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ ครับนี่เป็นน้ำเก่าที่เหลืออยู่ครับเททิ้งไป ครับตอนนี้ก็กลิ่นหอมมากครับ ครับซี่โครงไก่ผัดเผ็ดก็เป็นเมนูที่ประหยัดครับแต่ว่าอร่อยครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเมนูแนะนำครับยิ่งช่วงอ่าปลายปลายเดือนนี้ก็เหมาะเลยครับ ขอเติมน้ำนิดนึงครับ ใส่น้ำพอคลุกคลิกครับ ครับแล้วก็เติมน้ำปลาลงไป นิดนึงครับ น้ำปลานี่เติมตามชอบครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็บอกได้เลยครับว่ากลิ่นหอมมากครับ ครับพอไก่สุกแล้วครับเราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ แล้วก็พริกแดง ครับยิ่งใส่ใบมะกรูดเข้าไปยิ่งหอมครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ แกงเผ็ดไก่ของเราแกงเผ็ดซี่โครงไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับเติมใบกะเพราลงไปก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ครับและตอนนี้ ผัดเผ็ดซี่โครงไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ตักใส่ชามทานไปกับข้าวได้ครับ